สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking ของธนาคาร CIMB thai ด้วยบัตร ATM เดบิตทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนสำหรับท่านที่มีบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร CIMB thai พร้อมบัตร ATM เดบิตอยู่แล้ว แต่ยังไม่เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking ท่านสามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking ได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง สมัครผ่านบัตร ATM เดบิต ช่องทางที่ สอง สมัครด้วยการ Activation Code โดยการขอรหัสเริ่มต้นใช้งาน ด้วยการโทรขอรหัสเริ่มต้นใช้งานที่ call center ของธนาคาร CIMB thai นะครับ ช่องทางที่ สาม สมัครผ่านบัญชีสินเชื่อ ในที่นี้นะครับผมจะมาแนะนำสมัครช่องทางที่ หนึ่ง สมัครผ่านบัตร ATM เดบิตนะครับ โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking ด้วยบัตร ATM เดบิตท่านต้องมี สี่ สิ่งนี้นะครับ หนึ่ง. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร CIMB thai สอง. บัตร ATM เดบิตที่ผูกไว้กับบัญชีออมทรัพย์ สาม. บัตรประจำตัวประชาชน สี่. โทรศัพท์สมาร์ทโฟน จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้ พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้ และต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารตอนที่ท่านไปเปิดบัญชี เพื่อที่จะเอาไว้รับรหัส โอ ที พี ที่ทางธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ เมื่อท่านมีครบทั้ง สี่ สิ่งนี้แล้วนะครับ เรามาเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking กันได้เลยนะครับ หนึ่ง. ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking ของธนาคาร CIMB thai จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้ แล้วเปิดขึ้นมา กดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน สอง. กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน แล้วกดถัดไป สาม. เลือกวิธีเข้าใช้งานด้วยบัตรเดบิต สี่. กรอกหมายเลขหน้าบัตร ATM เดบิต สิบหก หลัก และรหัสพิน หรือว่ารหัส ATM ของท่าน แล้วกดถัดไป ห้า. เลือกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารเพื่อรับรหัส โอ ที พี แล้วกดถัดไป หก กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส เจ็ด ตั้งรหัสพินและยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง แปด หลังจากการยืนยันตัวตนสำเร็จ ท่านจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้ทันทีกดเสร็จสิ้น เก้า ยินดีต้อนรับสู่แอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking เมื่อท่านเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน CIMB thai digital banking เสร็จแล้ว ท่านสามารถโอนถอนจ่ายเติมตามใจท่าน ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่ท่านต้องทำความเข้าใจสักนิดหน่อย และต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ หากท่านมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ